อืม อยู่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้นอนนา เข้ามาบ้านแล้วต้องได้กักโตว ออกมานอนทุ่งนาสี่ห้ามื้อ น้องหญิง ทักทาย เอฟ ซี <laughs> นอน นอนนา นี่เป็นสถานที่ที่เราสินอนตอนแลงเนาะ เอาเสื่อนอนหมอนมุ้งมาตอนแลง อาบน้ำห้วยพี่น้อง อาบน้ำห้วย แล้วก็เลี้ยงงัวพร้อม งัวเก้าโตสิบโตพู้นแหละ ผูกไว้ตามกลางเดิน บรรยากาศเย็นเย็น นี่แหละเพิ่นว่า คันอยู่ในเมืองมันวุ่นวายแล้วกลับมาบ้านเราซะ อืม แบบ สวนก็ปลูกไว้ อันนั้นมังหุง นี่บักหุ่ง อันนั้นเป็นสวนหมากแตง นี่เป็นหมากเผ็ด นี่หมากเผ็ดหมากหุ่ง นะ พี่น้องน้ำห้วย ตอนแลงเราก็จะอาบน้ำห้วยอยู่นี่แหละ หกเจ็ดมื้อ เกี่ยวข้าวพร้อม ถือว่าเป็นการช่วยสังคมแล้วก็ เป็นการได้เวียกในเรือนพร้อม เพราะว่ากักตัวเกี่ยวข้าวอยู่ทุ่งนา